สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวนทางพวกทนายบุญถาวรให้ค่าบังแจ็คเพราะอะไรหลังจากที่เมื่อวันนี้ศาลอาญามีนบุรีออกหมายจับนายราชาซูคาเนียนไฮเดอร์หรือมิสเตอร์ซูคาเนียนไฮเดอร์หรือบังแจ็คในคดีกระติกอิสรินเข้าแจ้งความร้องทุกข์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่นและภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นตัดต่อเติมหรือดัดแปลงโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใดทั้งนี้โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอายกรณีที่มีเฟซบุ๊กที่อ้างว่าเป็นของแตงโมนิดาโพสต์ข้อความและภาพของกระติกหลายครั้งนายบุญถาวรปัญญามณีโชติประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่ม 16 สสเปิดเผยว่าส่วนตัวมองเป็นคดีเล็กบังแจ็คอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาตามกฎหมายแล้วการกระทำผิดต่างประเทศไม่สามารถนำตัวมารับโทษในประเทศไทยได้ต้องบัญญัติไว้ในมาตรา 8 คือผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าวและรัฐบาลไทยหรือคนไทยเป็นผู้เสียหายและผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดดังระบุไว้ต่อไปนี้จะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักรแต่ความผิดมาตรา 326 และ 328 ที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทไม่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 8 ส่วนมาตรา 16 พรบคอมพิวเตอร์ต้องเป็นภาพผู้อื่นและมีการดัดแปลงต่อเติมแต่กรณีนี้เป็นการนำภาพวันเกิดเหตุที่ถูกลบออกไปมาให้สังคมดูและในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากแม่แตงโมก็มองว่าไม่ผิดจะไปสั่งให้ปิดเฟซบุ๊กบังแจ็คไม่ได้เพราะเขาเปิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนที่ผ่านมาสสเต้มงคลกิจและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาให้สัมภาษณ์ตลอดว่าไม่ให้ค่าบังแจ็คนั้นก็เป็นสิทธิที่ทั้งสองคนจะคิดแต่ตนเองให้ค่าบังแจ็คเพราะเห็นอะไรบางอย่างที่เขาเปิดให้ดูจะดีจะเลวเมื่อรู้จักกันแล้วทิ้งกันไม่ได้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมารู้จักเมื่อคดีแตงโมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ